สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว ฝ่ายค้าน ฟาดปากเรืองไกร ซัด มั่นใจ จัดเลี้ยงฝ่ายค้านไม่ผิดกฎหมาย ไล่เรืองไกรไปเช็คสุขภาพจิตบ้าง เอาเวลาไปตรวจสอบรัฐบาลเถอะ จากกรณีเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวว่า ตามที่มีข่าวว่าพรรคร่วมฝ่ายค้าน เตรียมจัดเลี้ยงกระชับมิตรในวันอังคารที่ 7 ธันวาคม เวลา 18 นาฬิกาที่โรงแรม SC Park โดยข่าวเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาระบุว่า จะแถลงผลการทำงานในรอบปีที่ผ่านมา การประเมินบทบาท ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลช่วงที่ผ่านมา และการทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน และแนวทางการทำงานร่วมกันในอนาคต จากนั้นจะรับประทานอาหารร่วมกัน โดยพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อชาติ จะได้แนะนำกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ กระชับความสัมพันธ์ ภายในพรรคร่วมฝ่ายค้าน นายเรืองไกรกล่าวว่าปัจจุบันมีมาตรฐานทางจริยธรรมกำกับไว้ โดยเฉพาะข้อที่ 9 และข้อที่ 10 ที่ห้ามมิให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือสส มีการรับประโยชน์อื่นใดรวมอยู่ด้วย หากมีพฤติการฝ่าฝืนก็จะมีโทษตามมาได้ ดังนั้นการที่สสจะไปร่วมงาน โดยไม่ได้ออกเงินเอง หรือมีผู้อื่นผู้ใด หรือพรรคการเมืองใดออกเงินให้ อาจจะเข้าข่ายเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ได้รับประโยชน์อื่นใด อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ หรือเป็นการรับที่ไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับให้รับได้ อาจจะเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมตามมาได้ นายเรืองไกรกล่าวว่า ดังนั้นตนจะส่งหนังสือทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษ ถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ เพื่อขอให้ตรวจสอบว่ามีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้ใด หรือสส มีการกระทำฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ โดยสอบถามจากโรงแรมผู้ให้บริการว่าใครเป็นเจ้าภาพ ใครออกค่าสถานที่ ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่มเป็นต้น หากทราบว่าใครเป็นเจ้าภาพ หรือเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย หรือหากพรรคการเมืองใดเป็นผู้จ่ายเงิน ต้องทำบัญชี ชี้แจงตามพรบพรรคการเมือง และมีสสคนใดไปร่วมงานบ้าง เพื่อเป็นหลักฐานประกอบการตรวจสอบนายเรืองไกรกล่าวว่าถ้าปปช.ไต่สวนข้อเท็จจริงแล้วเห็นว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือสสที่ได้รับเลี้ยงมีพฤติการเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 9 และข้อ 10 อาจจะมีปัญหาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 3 คือในกรณีที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าผู้ถูกกล่าวหามีพฤติการตามที่ถูกกล่าวหาหากเป็นเช่นนั้นก็จะมีผลไปถึงการเป็นบุคคลต้องห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามมาตรา 98 วรรค 1 วงเล็บ 18 ซึ่งล่าสุดนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเตรียมยื่นร้องปปช.เพื่อสอบการจัดเลี้ยงพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าจากการอ่านรายละเอียดการให้สัมภาษณ์ของนายเรืองไกรเห็นว่าอาจมีความคลาดเคลื่อนกับข้อเท็จจริงเพราะการจัดงานในวันที่ 7 ธันวาคมที่จะถึงนี้นั้นไม่ได้เกี่ยวกับสสว่าจะต้องมีสสของแต่ละพรรคมาร่วมงานมีเพียงแต่หัวหน้าและเลขาธิการพรรคการเมืองต่างๆที่มาร่วมกันเท่านั้นไม่ได้เอาสสของพรรคร่วมฝ่ายค้านมาเลี้ยงสังสรรค์กัน ดังนั้นการที่กล่าวหาว่าจะมีเรื่องของการจัดเลี้ยงหรือเรื่องอะไรต่างๆจึงยังไม่มีข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเราทำกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วแต่ครั้งนี้เราเพียงเปลี่ยนสถานที่และได้รวบรวมการทำงานในรอบปีที่ผ่านมาจากนั้นก็ทานข้าวร่วมกันเพราะเป็นช่วงเย็นพอดีไม่มีอะไรเป็นพิเศษ จริงๆนายเรืองไกรน่าจะเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นมากกว่าอย่างเช่นช่วยการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอะไรที่เป็นเรื่องทุจริตอะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนมาช่วยกันทำงานตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศมากกว่านายประเสริฐกล่าว ขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีของนายเรืองไกรโดยได้กล่าวติดตลกว่าหลังจากนี้ตนคงต้องไปยื่นต่อปปช.เช่นกันกรณีภรรยาจัดข้าวให้นายเรืองไกรกินเป็นการให้ทรัพย์สินอื่นด้วยหรือไม่แต่เป็นสิทธิ์ของนายเรืองไกรและยืนยันว่าไม่กังวลในเรื่องนี้แต่ผู้ร้องน่าจะถูกตรวจสอบสภาพทางจิตบ้างด้านนายรังสิมันต์ โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้กล่าวว่าตนยังไม่ทราบรายละเอียดว่านายเรืองไกรจะยื่นร้องในประเด็นใดก็คงต้องขอกลับไปอ่านความคิดเห็นของนายเรืองไกรอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าจะตอบกว้างๆเราก็ตอบได้ว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านของเราคงไม่ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ถ้านายเรืองไกรจะมีความเห็นหรือข้อแนะนำใดๆก็ขอบคุณแต่เราก็มั่นใจจากการดำเนินการขั้นตอนต่างๆของเรา จุดจบประยุทธ์มาถึงแล้ว งานนี้มีหนาวแน่ ฟันธงประยุทธ์ติดกับดักรัฐธรรมนูญมาตรา 158 จึงไม่อาจอยู่ได้ครบเทอม หลังประยุทธ์ยอมรับเต็มปากแล้ว บอกเป็นนักการเมืองลั่นอยู่ครบเทอมถึงมีนาปี 66 นายเมธามาศขาวเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยได้ระบุว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไม่ยืนยันว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครบเทอมหรือไม่ อยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เป็นเพราะมีหลายเงื่อนไข เพราะนายกติดกับดักรัฐธรรมนูญมาตรา 158 จึงไม่อาจอยู่ได้ครบเทอม และผมคาดว่าจะมีการยุบสภาเร็วๆนี้ ดังนั้นการรณรงค์หาเสียงโดยชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในสมัยหน้าจึงไม่ถูกต้องและพรรคการเมืองอาจทำผิดรัฐธรรมนูญเสียเอง เพราะถือเป็นการหลอกลวงประชาชน แม้พวกเขาอาจแค่ต้องการสร้างกระแสหลอกเอางบประมาณของรัฐบาลไว้ก่อนก็ตาม เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อีก หากเลยวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2565 เพราะครบกำหนดนายกรัฐมนตรี 8 ปี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 ที่ให้นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนและนายกยังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันกระทั่งถึงวันที่ครบกำหนดตามรัฐธรรมนูญจะให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือเนติบริกรไปตีความนับตั้งแต่ 2560 หรือเลือกตั้ง 2562 ไม่ได้ เพราะจะนำไปสู่วิกฤตรัฐธรรมนูญในทันที เมื่อเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญก็จะเกิดสุญญากาศ นายกจะขาดความชอบธรรม และขาดคุณธรรมจริยธรรมร้ายแรง จนอาจเป็นช่องโหว่ให้เกิดการรัฐประหารยึดอำนาจ หรือมิกสัญญาทางการเมืองอย่างรุนแรง ผมคาดว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะดำรงตำแหน่งไปไม่ถึงวันนั้น เพราะวิกฤตเศรษฐกิจผูกขาดและการเมืองแบบอำนาจนิยมจะนำปัญหามาก่อนในต้นปีหน้า เพราะถึงวันนี้พลเอกประยุทธ์เข้าข่ายทรราชแล้ว แต่ยังอยู่ได้เพราะการอุ้มสมโดยสองนายพลอาวุโส และกลุ่มทุนผูกขาด 5 กลุ่มที่มีอำนาจหนุนนำอุ้มชูรัฐบาลอยู่ กลุ่มคนเหล่านี้ยังไร้จิตสำนึกรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง ทำประเทศไทยเสียหายร้ายแรง และขาดโอกาสในอนาคตเพราะความขัดแย้งจนยากแก่การปกครอง เพียงเพราะพวกเขาต้องการคอร์รัปชันอำนาจ ในขณะที่วันนี้วันที่ 3 ธันวาคมที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของโรคโควิด -19 โดยผู้สื่อข่าวได้ถามว่าดูเหมือนช่วงนี้นายกรัฐมนตรีจะพูดถึงเรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้กรอบของกฎหมายเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือไม่พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าก็ผมยังอยู่ในการเป็นรัฐบาลมิใช่หรือซึ่งตามกรอบกฎหมายก็เขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าจะอยู่จนถึงเดือนมีนาคมปี 66 กรอบกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นไม่ใช่หรือผมจะอยู่ไปจนถึงปี 67 ได้หรือไม่ล่ะ เมื่อไม่ได้ก็อยู่ในตำแหน่งได้ถึงปี 66 ซึ่งถ้าบ้านเมืองสงบสุขเราก็อยู่ให้จนครบวาระไปก็เท่านั้นเองอย่าไปมีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรขึ้นมาให้มันเกิดความเสียหายอะไรขึ้นมาเลยบ้านเมืองจะได้ไปได้ผมก็ทำอะไรหลายๆอย่างไว้แล้วไม่ใช่ทำเพื่อวันนี้หรือทำเพื่อคะแนนเสียงของผมด้วยซ้ำผมทำให้กับประชาชนและประเทศชาติมีแผนงานในอนาคตไว้เยอะแยะไปหมดก็ลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกันเมื่อถามว่าความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีคือต้องการอยู่ให้ครบวาระใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบแต่ทำเสียงในลำคอ ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าวันนี้เป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วหรือยังพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ต้องเป็นเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งก็เป็นนักการเมืองก่อนจะย้อนถามว่าผมยังเป็นทหารอยู่หรือไม่ล่ะผมเป็นทหารเกษียณแล้วส่วนที่ยังมียศนำหน้าอยู่แล้วจะให้ผมทำอย่างไรจะต้องให้ลดยศลงไปหรือจะให้ตัดยศหรือยศที่มีอยู่เป็นยศพระราชทานเมื่อถามย้ำว่า ยอมรับว่าเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วจำเป็นต้องลงเลือกตั้งในระบบอย่างเช่นลงสมัครในนามปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ค่อยว่ากันในอนาคตเอาไว้ใกล้เลือกตั้งก่อนเมื่อถามว่า ถ้าจะลงสมัครในนามนักการเมืองเต็มตัวจะลงในพื้นที่โคราชหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเลอะเทอะก็บอกแล้วว่ายังไม่ถึงเวลาจะมาถามอะไรวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสด